สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการทดลองเรื่อง pH และสารละลายบัฟเฟอร์นะครับ โดยการทดลองนี้จะเป็นการศึกษาการสังเกตการเปลี่ยนสีของ indicator ของสารละลายนะครับที่มีค่า pH แตกต่างกันนะครับ ทีนี้ตอนเริ่มต้นเราควรจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับคำว่า pH กันสักนิดหนึ่งนะครับว่า pH คืออะไรนะครับ pH นะครับเป็นคำย่อที่ย่อมาจากคำว่า potential of hydrogen นะครับ โดยที่ตัว P ก็มาจากคำว่า potential ตัว H ก็มาจากคำว่า hydrogen นะครับ ในที่นี้ pH เนี่ยมันจะเป็นตัวเลขนะครับที่ใช้บอกถึงความเป็นกรดหรือความเป็นเบสของสารละลาย ช่วงตัวเลขที่ใช้ในการบอกค่า pH จะอยู่ในช่วงตั้งแต่ 0 ไปจนถึง 14 นะครับ และจะมีตัวเลขที่อยู่ตรงกลางก็คือเลข 7 อยู่ตรงนี้นะครับ สารละลายถ้ามี pH เท่ากับ 7 ตรงนี้จะบอกว่าสารละลายมีสภาพเป็นกลางนะครับ แต่ถ้าสารละลายมี pH ต่ำกว่า 7 หรือน้อยกว่า 7 ลงไปจนหา pH เท่ากับ 0 ตรงนี้จะเป็นสารละลายกรดนะครับ ยิ่ง pH เข้าใกล้ 0 มากเท่าใด นั่นหมายความว่าสารละลายนั้นจะมีความเป็นกรดที่แรง นะครับ ความเป็นกรดที่แรง ส่วนถ้าเราพิจารณาค่า pH ที่มากกว่า 7 ขึ้นไป วิ่งไปทาง 14 นะครับ สารละลายเหล่านั้นจะแสดงสมบัติความเป็นเบสนะครับ เช่นเดียวกับกรดนะครับที่แรงบริเวณ pH เท่ากับ 0 เบสก็เช่นเดียวกันจะมีความแรงของเบสมากที่ pH เข้าใกล้ 14 โอเคเนาะทีนี้เราสามารถดูว่าสารต่างๆในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมี pH เป็นอย่างไรบ้างก็อาจจะมีรูปตัวอย่างให้สังเกตได้ทางด้านขวามือนะครับ pH เท่ากับ 0 จะอยู่ในส่วนตรงนี้ ส่วน pH เท่ากับ 14 จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงที่ pH เท่ากับ 7 ที่แสดงความเป็นกลางเนี่ยก็จะสังเกตเห็นได้ว่าก็จะมีอะไรบ้างล่ะ ตัวอย่างในที่นี้ก็คือจะมีเลือดนะครับที่ประมาณ 7.4 อะไรประมาณนี้ ส่วนที่เป็นกรดเราก็อาจจะเห็นว่า มะนาวนะครับ ตรงนี้มี pH ประมาณ 2 ก็แสดงความเป็นกรด ส่วนพวกเบสก็จะมีพวก น้ำยาทำความสะอาดอะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับ ทีนี้วิธีการตรวจสอบ pH ของสารละลายเนี่ยมันก็จะมีทั้งวิธีที่ เรียบง่ายและวิธีที่ซับซ้อนนะครับ วิธีที่ง่ายเนี่ยสิ่งที่เราจะนำมาใช้จะเรียกว่ากระดาษลิตมัส โดยปกติแล้วกระดาษลิตมัสเนี่ยจะมี2สีนะครับ ก็คือสีแดงแล้วก็สีน้ำเงิน โอเค ตามนี้นะครับ มีสีแดงและสีน้ำเงิน โดยที่ถ้าเรามีสารละลายที่เราต้องการตรวจสอบ pH นะครับ สมมุติว่าเรารู้คร่าวๆว่าสารละลายนั้นเป็นกรดนะครับ เราก็จะนำกระดาษลิตมัสสีน้ำเงินมาใช้นะครับ กระดาษลิตมัสสีน้ำเงินที่เรานำมาใช้เมื่อเราทำการจุ่มลงไปในสารละลายที่เราคาดว่ามันจะเป็นกรดนะครับ สารละลายตรงนี้นะครับ จะทำปฏิกิริยากับกระดาษลิตมัสทำให้กระดาษลิตมัสเปลี่ยนสีน้ำเงินไปเป็น สีแดง ตามนี้นะครับ ในกรณี ที่สารละลายของเราคาดว่าเป็นเบส เราจะใช้กระดาษลิตมัสสีแดง นะครับ และ มันจะทำการเปลี่ยนสีไปเป็นสีน้ำเงิน แต่ถ้าเราไม่ทราบนะครับว่าสารละลายของเราเป็นกรดหรือเป็นเบส เราก็จะใช้กระดาษลิตมัสทั้งสองสีนั่นเอง สมมุติว่าถ้าเราใช้สีแดง จุ่มลงไปนะครับ มันเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน มันจะบ่งบอกว่าในกรณีนี้จะเป็นเบสนะครับ เราเช็คเพื่อความมั่นใจครั้งหนึ่ง เราก็ควรจะเอากระดาษลิตมัสสีน้ำเงินจุ่มลงไปด้วย กระดาษลิตมัสถ้าจุ่มลงไปแล้วไม่เกิดการเปลี่ยนสี ก็จะเป็นการ confirm ว่า สารของเรานั้นเป็นเบสอย่างแท้จริงอะไรประมาณนี้ วิธีนี้ค่อนข้างง่ายนะครับ แต่ข้อจำกัดของการตรวจสอบ pH โดยใช้กระดาษลิตมัสก็คือ เราไม่สามารถทราบค่า pH ที่แม่นยำได้นะครับ ถ้าอยากทราบค่า pH ที่แม่นยำ เราจะต้องใช้อุปกรณ์ที่มีความซับซ้อนมากขึ้น ในที่นี้นะครับ เราจะใช้ pH meter ในการตรวจสอบค่า pH ที่ค่อนข้างแม่นยำ สามารถบอกตัวเลข pH ออกมาได้ที่มีความละเอียดพอสมควรนะครับ ทีนี้เวลาที่เราจะใช้เครื่อง pH meter เนี่ย สิ่งที่เราจะต้องทำความเข้าใจอย่างแรกเลยก็คือ เราจะต้องอ่านคู่มือการใช้เครื่องให้เป็นนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราจะใช้เครื่องนี้ เราจะต้องทำการปรับค่าของเครื่องเนี่ยให้เหมาะสมกับสารละลายที่เราจะนำมาวัดค่านะครับ ดังนั้นอย่างน้อยแล้วเนี่ยเราจะต้องมีความรู้ว่า สารที่เรานำมาใช้ตรงนี้ มันมีลักษณะเป็นกรดหรือเป็นเบสนะครับ ในเบื้องต้นเราต้องทราบ ถ้าเราไม่ทราบเราก็ไปเทสกับกระดาษลิตมัสมาก่อนก็ได้นะครับ เมื่อเรารู้แล้วว่าถ้าสารนี้เป็นกรด เราก็จะทำการปรับค่าเครื่องนี้ให้เหมาะสมกับสารละลายที่เป็นกรด หลังจากนั้นเราจะทำการวัดค่า pH มันจะได้ค่า pH ที่แม่นยำพอสมควรนะครับ นอกจากการใช้กระดาษลิตมัสเพื่อตรวจสอบค่า pH ของสารละลาย เพื่อให้ทราบว่าสารละลายนั้นมีคุณสมบัติเป็นกรดหรือเป็นเบสแล้วนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยได้มีอุปกรณ์การตรวจสอบค่า pH ที่คล้ายๆกับกระดาษลิตมัสแต่สร้างความสะดวกให้เรามากขึ้น ก็คือเราจะสามารถประมาณค่าช่วง pH ของสารละลายนั้นได้โดยการเทียบสีนะครับ อุปกรณ์ที่ผมกำลังพูดถึงอยู่นี้เขาเรียกว่าเป็น pH Indicator Strip นะครับ ตรงนี้จะเป็นกระดาษที่ เคลือบสารหรือผสมสารอะไรไว้บางอย่างนะครับเมื่อเราต้องการทดสอบ pH ของสารละลายเราจะนำกระดาษนะครับไปจุ่มลงในสารละลายเมื่อเรานำกระดาษไปจุ่มในสารละลายแล้วมันจะเกิดปฏิกิริยานะครับ ระหว่างสารที่อยู่บนกระดาษกับสารละลายและ กระดาษจะเกิดการเปลี่ยนสีเมื่อกระดาษที่เราจุ่มไปเกิดการเปลี่ยนสีเรียบร้อยแล้วเราจะนำสีที่ได้มาเทียบกับค่า pH ที่แสดงบนกล่องนะครับในที่นี้ถ้าเราใช้อุปกรณ์ชนิดนี้นะครับกระดาษที่เรานำไปจุ่มสมมุติว่ากระดาษ ในส่วนนี้นะครับผมฉีกมาประมาณนี้พอไปจุ่มแล้วมันเกิดการเปลี่ยนสีสมมุติว่าเปลี่ยนสีในลักษณะบริเวณช่วงที่เป็นสีแดงที่ผมมาร์กไว้เนี่ยเราก็จะนำสีตรงนี้ที่ได้ไปเทียบกับบนกล่องนะครับว่ามันตรงกับเฉดสีตรงไหนสมมุติว่าบริเวณตรงนี้ที่มันเกิดการเปลี่ยนสี มันมีเฉดสีตรงกับเลข3ตรงนี้เราก็จะประมาณค่าได้ว่า pH จะมีค่าประมาณเท่ากับ3นั่นเอง จะสังเกตว่า จะดีกว่ากระดาษลิสมัสเพราะว่ากระดาษลิสมัสไม่สามารถบอกช่วง pH ได้แต่ pH indicator strip อันนี้ ช่วยเราได้เยอะนะครับอ่ะทีนี้ pH indicator strip เนี่ยมันก็มีหลากหลายยี่ห้อนะครับมันอาจจะมีความแม่นยำที่แตกต่างกันไปเช่นถ้าเรามองในรูปด้านซ้ายตรงนี้ช่วงของการเปลี่ยนสีมันจะกว้างตั้งแต่1ถึง14นะครับแต่ถ้าเราต้องการความเฉพาะนะครับเราก็สามารถเลือก ช่วงที่เราสนใจได้ยกตัวอย่างเช่น กล่องนี้จะเป็นช่วงตั้งแต่0ถึง6นะครับเขาจะเขียนไว้ตรงนี้ตั้งแต่0ไปจนถึง6ส่วนกล่องนี้ก็จะเป็นช่วงระยะกว้างก็คือ0ถึง14ทีนี้เนี่ยถ้าเราสังเกตเห็นนะครับในกรณีที่เป็นรูปด้านซ้ายเนี่ย อาจจะเป็นกระดาษธรรมดาจุ่มไปแล้วเราจะเห็นสีเพียงสีเดียวแล้วเรามาเทียบตรงนี้แต่ถ้าเรามองกรณีด้านขวามือทั้งสองรูปเนี้ยกระดาษแต่ละชิ้นจะมีแถบสีที่แตกต่างกันนะครับในกรณีนี้เขาจะมีแถบสีอยู่ทั้งหมด3แถบตรงนี้จะมีการใส่สารเคมีอะไรไว้นั่นแหละพอเรานำปลายที่เป็นตรงนี้ลงไปจุ่มในสารละลายนะครับ ตรงนี้ที่มันมี3แถบเนี่ยจะเกิดการเปลี่ยนสีเกิดขึ้นเราก็จะนำข้อมูลที่ได้ตรงนี้ไปเทียบกับกล่องนะครับว่ามันตรงกับ ชุดสี ตรงไหนนะครับจะได้ค่า pH ที่แม่นยำมากยิ่งขึ้นในกรณีที่เราเลือกตรงนี้นะ0ถึง6นะครับ ส่วนกรณีตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็เป็นการวัดค่า pH ในช่วงที่กว้างใช่ไหมแต่ว่ามันจะมีความแม่นยำกว่าด้านซ้ายเพราะว่าถ้าเราสังเกตเนี่ย ที่กระดาษเนี่ยจะมีช่วง ที่ให้เราสังเกตอยู่ทั้งหมด 4 ช่วงก็คือมันจะเป็นการเคลือบสารเคมีมา 4 ช่วงตรงนี้นะครับ เมื่อเรานำ4ช่วงตรงนี้ไปจุ่มลงในสารละลาย มันก็จะเกิดการเปลี่ยนสีทั้ง 4 ช่วงตรงนี้นะครับ แล้วเราก็มาเทียบที่กล่อง ว่าไอ้4ช่วงที่ปรากฏบนกระดาษของเรามันตรงกับสี บนกล่อง ตรงไหนก็จะได้ค่า pH ที่แม่นยำมากยิ่งขึ้น ในการทดลองวันนี้นะครับ เราจะใช้หลักการการเปลี่ยนสีของ indicator คล้ายๆกับอุปกรณ์ pH Indicator Strip ด้านขวามือตรงนี้มาใช้ในการทำนายค่า pH ของสารละลาย